สวัสดียามเย็นนะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่ที่ดินติดคลองพะยูนนะคะ พอดีเมื่อเช้าฝนตกหนักเนาะน่าจะตกหลายๆที่ วันนี้เราก็เลยพามาดูน้ำในคลองค่ะว่าน้ำในคลองเวลาที่ฝนตกมันเยอะแค่ไหนนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูน้ำในคลองเรามาดูพื้นที่รอบๆก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ เนื่องจากเมื่อเช้าฝนตกหนักมากเลยเนาะก็เลยเราก็เลยมาดูว่ามันมีน้ำขัง มันมีน้ำท่วมหรือว่าน้ำมันไหลไปทางไหนในแปลงที่เราที่เราทำไว้นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้แบบตอบลูกค้าได้เวลาที่ลูกค้ามาดูนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวให้ดูรอบๆแป๊บนึงนะคะ นี่นะคะ ก็นี่แหละค่ะรอบๆแปลงด้านบนนะคะ ที่ยังไม่ใช่คลองเนาะ ก็จะเป็นอย่างนี้ด้านนี้ก็จะมีความชุ่มฉ่ำนิดนึงนะคะ ตรงนี้เคยเป็นบ้านเนาะเรารื้อไปก็จะมีเศษกระเบื้องนิดหน่อยค่ะ ส่วนด้านนี้ก็นี่เลยค่ะ รอบๆแล้วก็ต้นมะนาว ได้น้ำขึ้นมาก็โอเคเลยนะคะ เขียวชอุ่มมะม่วงก็มีติดลูกนิดนึงคราวนี้เดี๋ยวเราจะพา ไปดูด้านล่างนะคะ แปลงนี้เนี่ยจริงๆอ่ะเหมาะมากเลยร้านอาหารนะคะ <laughs> แต่ว่าแต่ว่าก็ยังยังไม่เจอเนื้อคู่เท่าไหร่นักเนี่ยค่ะ ตรงนี้เราถมใหม่ให้นะคะ นี่เลยเนาะ ตรงนี้ก็ถมเพิ่มขึ้นมา ปรับระดับด้วยค่ะ ก็จัดให้สวยๆเลยนะคะ ถ้าเกิดเรายืนอยู่ตรงนี้ ด้านบนค่ะ เราก็จะมองเห็นคลองด้านล่างเป็นแบบนี้เลยนะคะ แปลงนี้ นี่ข้างล่างก็คือเป็นน้ำในคลองพะยูนนะคะ จะประมาณนี้เลยค่ะ ฝนตกน้ำก็จะอาจจะขุ่นๆนิดนึง นี่ด้านล่างก็เป็นพื้นที่ของแปลงนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราทำ เราปรับระดับให้ดูสวยงามเนาะ เดี๋ยวเราจะพาลงไปข้างล่างนะคะ แปลงนี้เนี่ยเนื้อที่อยู่ที่เจ็ดร้อยสามสิบเก้าตารางวาค่ะ เป็นโฉนดเนาะ เราก็ตั้งราคาไว้ที่หกล้านเก้านะคะ แต่ว่ากำลังจะ มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ สำหรับวันแรงงานพรุ่งนี้เนาะ โอเค เนี่ยแหละค่ะทางลงข้างล่างเราก็ ปรับระดับนิดนึง แต่ก่อนมันก็อาจจะ สามารถเดินลำบากนะคะ แต่ตอนนี้เราก็ไถ แล้วก็ ทำ slope ให้เดินได้พอดี แล้วก็ขับรถขับรถลงมาข้างล่างได้นะคะ เนี่ยค่ะ พื้นด้านล่างก็จะประมาณนี้ เป็นพื้นที่แบบไล่ระดับอะค่ะ เพราะว่าเนี่ยคือแปลงข้างเคียงเขาเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้พื้นดินมันก็เอียงลงไปที่คลอง ทีนี้เราก็เลยเอาดินมาถมเพิ่มเพื่อปรับระดับ แล้วก็ให้ใช้พื้นที่ให้ได้มากที่สุดค่ะ อันนี้ก็คือด้านล่างแล้วนะคะ เป็นแบบนี้ นี่เลยนะคะ นี่คือน้ำด้านล่าง วันนี้ฝนตกน้ำก็ ไม่ใสนะคะ เป็นน้ำขุ่น แต่ว่าน้ำไหลแรง นี่คือนี่เลยค่ะ ด้านบนก็เป็นยังเป็นของเรานะคะ นี่คือเสาเขตสีแดงนี่คือคือเป็นพื้นของเรา นะคะ แล้วก็ยาวไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็นู่นเลย ค่ะ นี่แหละค่ะคือ น้ำในคลองวันนี้ อยู่อยู่ด้านล่างใกล้ๆก็จะได้ยินเสียงน้ำไหลนะคะ แต่ว่าบังเอิญเราอยู่ด้านบนเนาะ จริงๆระดับแรกตอนที่ก่อนที่เราจะทำอะค่ะ ตรงนี้มันก็จะ พื้นดินตรงนี้ค่ะ มันก็จะไม่ได้สวยแบบนี้เนาะ มันก็จะไหลลงไปด้านล่าง แต่ว่าเราเอาดินมาเสริมให้ แล้วก็หินมาเสริมแนวคลองเพื่อไม่ให้น้ำมันเซาะนะคะ นี่เลย แต่จริงๆอะโครงการที่เขาจะทำเขื่อนนะคะ เขาก็จะ รอบๆตรงริมคลองนะคะ ก็จะทำเขื่อนกั้นให้เราหมดเลยนะคะ อันนี้ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ แค่ว่ารอเวลาว่าเขื่อนจะมาถึงเราเมื่อไหร่ แต่โครงการมีแล้วนะคะ กำลังทำอยู่เนาะ พื้นที่ยังปรับมายังไม่ถึงเรา นี่เลย เป็นไงบ้างคะบรรยากาศ นี้เลย ถ้าสมมุติใครมีบ้านอยู่บริเวณนี้นะคะ สมมติตอนเย็นเนาะ หรือเช้าๆก็แล้วแต่เนี่ยนั่งมองน้ำ สดชื่นน่าดูเลยนะคะ นี่เนี่ยค่ะ น้ำจะไหลไปลงที่ตรง หาดพยูนตรงสะพานหัวมังกรนะคะ ก็จะไหลไปแบบนี้เรื่อยๆเลยค่ะ น้ำเนี่ยคือเนื่องจาก ระระดับพื้นดินนะคะ ทางในเมืองก็จะสูงเนาะ แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆทำให้น้ำมันไหลลงมาเลยโดยอัตโนมัตินะคะ เนี่ยค่ะ อัตโนมัติเลยไหลไปเรื่อยๆ ทีนี้เราพามาดูนะคะ แปลงนี้เนี่ยของเราเนี่ยดั้งเดิมอ่ะมันสองไร่สองงานกับสามสิบเก้าตารางวานะคะ มันกินพื้นที่มาฝั่งนี้ด้วยเนาะ แต่เราก็เลย มาแบ่งเป็นสองโฉนด โฉนดหนึ่งได้เจ็ดร้อยสามสิบเก้าแล้วก็อีกอันนึงก็ได้สามร้อยตารางวาค่ะ อย่างนี้เราก็ทำไล่ระดับแบบนี้ แปลงนี้ก็จะมีทางเข้าอีกอันนึงนะคะ เราพามาดู เห็นไหมคะ เราปรับระดับให้แล้ว อันนี้ก็ พื้นของเรานะคะ แต่สูงไปหน่อย เพราะว่าด้านบนเขาสูงนะคะ เราก็เลยต้องไล่ระดับลงมาเนาะ เพราะไม่งั้นเราก็จะลงแปลงไม่ได้ แล้วก็อันนี้นี่เลย เราทำเป็นสเต็ปแบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือแนวของเรา เสาสีแดงคือแนวเสาสีแดงเข้ามาด้านในคือแปลงของเรานะคะ แล้วก็จากเสาสีแดงล่นออกไปด้านนอกนั้นก็คือเป็นแนวคลอง เพราะนั้นเนี่ย ฝั่งนี้ไม่ต้องกลัวน้ำซ้อเลยค่ะ เพราะเรามีกั้นแนวคลองไว้ไกลมาก นี่ น้ำก็จะไหลไปแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพามาดูเพื่อนบ้านนะคะ ก่อนหน้านี้เพื่อนบ้านเขา เขายังไม่ได้ไถ ไม่ได้ไถหญ้าไม่ได้เอาต้นไม้ออก พอเรามาทำแบบนี้เนี่ยค่ะ แปลงของเรา แปลงนี้คิดว่าจะเก็บไว้นะคะ ว่าจะทำสวน นี่แปลงข้างๆเขาก็เริ่มมาไถ เนี่ยให้ดู ตรงนี้ก็อาจจะ แต่ของเขาได้ระดับ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้เพราะฝั่งนู้นจะไม่สูงเท่าเราเนาะ นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือแปลงข้างเคียงนะคะ แต่แปลงนั้นก็ทางเข้าก็จะเล็กหน่อยเนาะ อันนี้คือของของเราส่วนที่เหลือ นี่แหละค่ะ คือเราทำไว้แบบนี้เลย กันไว้แบบนี้ อันนี้คือแนวแปลงเนาะ แล้วก็สเต็ปล่างก็คือเป็นแนวคลองค่ะ นี่เลยค่ะ ก็ประมาณนี้ นี่คือน้ำในคลอง อันนี้น้ำไม่ไหลเพราะว่าตรงตรงนี้มันมันลึกนิดนึงค่ะ แต่ว่าถ้าดูใกล้ๆก็จะเห็นว่าน้ำ ค่อยๆไปอยู่นะคะ ตอนแรกเป็นเป็นกังวลเรื่องน้ำมากเลยค่ะ เพราะว่าไม่รู้ว่าน้ำเยอะน้ำน้อยแค่ไหน แต่พอมาเห็นแล้วก็สบายใจ เพราะว่าแนวคลอง ตรงบริเวณที่เรากังวลนะคะ เราลงหินแล้วก็เสาเข็มไว้ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลย ปลอดภัยแน่นอน นะคะ เราก็เดินพาไปเดินดูเรื่อยๆนี่ค่ะ ดินที่เราถม นี่คือน้ำในคลองตรงนี้จริงๆถ้าใครชอบทำสวน แปลงนี้ก็เหมาะเช่นเดียวกันนะคะทำบ้านแล้วก็เอาน้ำจากคลองเนาะขึ้นไปรดน้ำต้นไม้ได้เลยนะคะ เพราะว่าน้ำมันมีทั้งปี มันไม่ได้มีเฉพาะหน้าฝน น้ำทั้งปีเลยนะโอเคหน้าแล้งอาจจะน้อยหน่อยนะคะแต่ว่า หน้าฝนนี่ รับรองเยอะมาก นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ สำหรับแปลง เจ็ดร้อยสามสิบเก้าตารางวานะคะ เดี๋ยวเราจะพาดูแนวเขตตั้งแต่แนวคลองไปเรื่อยๆนะคะเพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น แปลงนี้ เจ็ดร้อยสามสิบเก้าตารางวาค่ะตรงแนวคลองนะคะก็ หัวมุมที่สุดก็จะอยู่ตรงเสาสีแดงตรงนี้นะคะเห็นสีแดงไหมเอ่ยแล้วก็ เอียงขึ้นมาเลยนะคะแล้วเป็นเส้นตรงค่ะ ตรงขึ้นไปอย่างนี้แล้วก็เนี่ยค่ะ ก็จะไป ตามแนวบ้านด้านบนนะคะตรงไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ ส่วนด้านแนวคลองก็ จากเสานี้เช่นเดียวกันนะคะ เลียบไปตามคลองเลยค่ะเลียบไปเรื่อยๆก็นู่นละค่ะตรงเสาสีแดงที่ อยู่ใกล้ต้นกอไผ่นะคะกอไผ่เนี่ยก็คือจะเป็นแนวกันน้ำอีกอันนึงซึ่งอยู่นอกแปลงของเรานะคะกอไผ่ไม่ได้เป็นสมบัติของเรา เป็นของในคลองไป ก็ถือว่าเป็นข้อดี เราก็เลยเก็บเขาไว้อยู่นะคะอีกอย่างหนึ่งมันอยู่นอกแปลงค่ะเราทำอะไรไม่ได้ อันนี้ที่เห็นล้มอยู่ตรงนี้นะคะก็คือเรากั้นเอาไว้เนาะเผื่อแบบมีคนมาเดินเล่นนะคะ นี่เลยค่ะแนวแปลงอีกด้านหนึ่งก็คือตรงนี้นะคะ ถ้าอยู่มุมนี้ก็จะเห็นน้ำไหลแบบนี้เลยค่ะ นี่คือคลองพะยูนนะคะ วันนี้เลย วันนี้คือวันที่สามสิบเมษายนเนาะ เมื่อเช้าฝนตกหนักในเขตบ้านฉาง น้ำก็จะไหลประมาณนี้ นี่คือแค่ฝนตกช่วงเช้าอย่างเดียวนะคะ แต่ของของเราอะค่ะ แปลงข้างล่างนี่เห็นไหมคะ เราก็จะเสริมทั้งเศษปูนต่างๆเนาะ จะมี จะมีแนวโค้งตรงนี้ค่ะ ที่เห็นตรงนี้จะใส่เสาเข็มขนาดใหญ่ลงไปค่ะ เพื่อที่ว่าจะกั้นแบบสมมุติน้ำมาปะทะค่ะ ก็จะได้เจอเสาเข้าไป ก็จะได้ไม่เชาะริมตลิ่งนะคะ แล้วก็แนวแปลงก็ไปตามมีเสาสีแดงอยู่ใกล้ต้นกอไผ่อะค่ะ แล้วก็ยาวสูงขึ้นไปเลยค่ะ นี่เลย ก็ยาวไปแบบนี้นะคะ นี่คือพื้นที่ของเจ็ดร้อยสามสิบเก้าตารางวา ได้แนวคลองประมาณห้าสิบสี่เมตรเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็คือแนวแปลงหมดเลย เราถมให้เป็นสเต็ปแบบนี้นะคะ จากเดิมเนาะ เดี๋ยวเราพาดูอีกทีหนึ่งนะคะ ถมให้เป็นสเต็ปลงมา ตรงนี้ก็เป็นทางเดินนะคะ แล้วก็แนวริมที่ติดบ้านหลังนี้ก็อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ถมให้เป็นสเต็ปเนื่องจากว่าของเดิมอะค่ะ เขาก็จะเป็นทางเอียงลงมา แล้วก็เป็นแบบ slope ที่เดินลงไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นระดับที่ไม่ค่อยสวย เราก็เลยมาแต่งให้ slope สวยงามเป็น step แล้วก็ไปลงชั้นล่างแบบนี้นะคะ แล้วค่อยลงไปแนวคลองค่ะ คือทำให้เป็นระดับให้ ให้ดูสวยงามแล้วก็ให้ใช้พื้นที่ให้ได้มากที่สุด ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็ทำทาง slope ลงมาให้สามารถเอารถลงได้ค่ะ ส่วนด้านบน ตรงนี้ก็เป็นดินเดิมนะคะ แบบนี้เลยเนาะ แล้วก็ยาวมาแบบนี้ นี่เลยค่ะ สมมุติใครทำบ้านก็ทำบ้านด้านบนใช่ไหมคะ แล้วก็มีศาลาเล็กๆ อาจจะอยู่ตรงสเต็ปชั้นล่างก็ได้หรือตรงนี้ก็ได้ ก็จะเห็นแนวคลองพยูนแบบนี้เลยค่ะ นี่ถ้าเรายืนอยู่จุดนี้มองลงไปก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เลยคลองพยูนเนี่ยค่ะ ถ้าด้านข้างนะคะ แปลงของเราก็จะมีแนวตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นเพื่อนบ้านไปแล้วเนาะ แต่ของเราจะมีเสาสีแดงนี้นะคะ ตรงหัวมุมเนาะ แล้วก็เป็นเส้นตรงยาวลงไปถึงแดงข้างล่างอะค่ะ ตรงบริเวณนี้ ตรงบริเวณนี้ค่ะ สีแดงตรงนี้ นี่ แล้วก็ยาวไปถึงสีแดง ตรงนู้นจะเป็นเฉียงๆไปประมาณนี้ค่ะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็เฉียงไปตามแนวคลองนะคะ ถ้าเรายืนอยู่หัวมุมด้านนี้นะคะ ก็มองลงไปก็สามารถเห็น จริงๆกอไผ่เราไม่ได้คิดว่า เขาจะบดบัง ทัศนวิสัยอะค่ะแต่ว่าเอาเก็บไว้เนื่องจากกันกันแนวน้ำได้เลยค่ะกอไผ่จะดีมากๆในการที่จะกัน น้ำเซาะตลิ่ง เห็นค่ะถ้ามองจากมุมนี้เนาะก็จะเห็น เห็นเป็นระดับดินที่เราทำขึ้นมาให้นะคะจนถึงด้านบนแบบนี้ ค่ะแบบนี้เลย แบบนี้นะคะนี่ ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ สวยงามค่ะ แรกเริ่มเดิมทีอะตรงนี้จะยังเนี่ยค่ะตรงนี้เราถมเพิ่มให้นะคะเพื่อให้ใช้พื้นที่ให้ได้เนาะ แต่ก่อนเนี่ย ดินจริงๆก็จะถึงแค่ต้นมะม่วง แต่เราทำเพิ่มมาให้อะค่ะเพื่อให้สามารถได้ใช้พื้นที่ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง ก็เลยมาเป็นแบบนี้ นะคะก็นี้แหละค่ะที่ดินเจ็ดร้อยสามสิบเก้าตารางวา ติดคลองพยูนนะคะ สวยงาม ชุ่มฉ่ำมีต้นด้านในมีต้นอ่า ต้นยอ ต้นมะยมแล้วก็ต้นมะม่วงนะคะ และอาจจะมีต้นเพกาเนาะแต่นี้ไม่แน่ใจต้นอะไรยังไม่ได้ตัดออกนะคะเพราะให้ร่มเงาได้เนาะ เราก็ชอบต้นไม้เหมือนกันเพราะช่วงหน้าร้อนเนาะถ้าไม่มีต้นไม้นี่ร้อนมาก อ่ะอันนี้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็อีกมุมหนึ่งเป็นมุมแรกที่เราพาดูนะคะ ของเราก็ลงไปถึงด้านหลังนะคะ ยาวไปเนี่ยค่ะบรรยากาศตอนนี้ เจ็ดร้อยสามสิบเก้าตารางวาค่ะราคาเริ่มตั้งแต่เจ็ดราคาเริ่มตั้งแต่เจ็ดล้านสามเนาะแล้วเราก็ลดลงมาที่หกล้านเก้าแต่ตอนนี้เราจะลดปรับราคาลงมาให้อีกทีค่ะเพื่อให้หลายๆท่านจับต้องได้นะคะจะได้แบบว่ามีที่ดินริมคลอง เอาไว้ พักผ่อนหรือเอาไว้ให้ลูกให้หลานได้นะคะอันนี้ด้านบน เป็นแบบนี้เลย เราเอาต้นไม้เล็กๆออกให้แต่ว่ามันเริ่มมีขึ้นมาใหม่เนื่องจากได้น้ำฝนนะคะเดี๋ยวก็ยังไงเดี๋ยวจะมาตัดให้เพิ่มตัดออกให้ค่ะเรื่องวัชพืชต่างๆนะคะ ด้านในก็ประมาณนี้ ความกว้างของด้านหน้าแปลงค่ะอยู่ที่สามสิบสามเมตรนะคะ สามสิบสามเมตรด้านหน้าที่ติดถนนค่ะถนนด้านหน้าก็คือสามารถมาจาก ซอยพยูนสิบเจ็ดก็ได้ซอยพยูนสิบเก้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะเป็นถนน เป็นถนนของเทศบาลนะคะมีรถขยะมาเก็บขยะทุกวันอ่าทุกๆอาทิตย์ค่ะ แล้วก็แปลงก็เข้ามาด้านในได้เลยส่วนด้านหลังที่ติดคลองก็ห้าสิบสี่เมตรค่ะ ด้านข้างก็ยังไม่มีรั้วอะไรอ้อมีรั้วเหล็กอยู่นิดนึงนะคะแต่ว่าถ้าจะทำบ้านอาจจะต้องทำรั้วใหม่อีกทีนึงเนาะ นี่ค่ะบรรยากาศภายใน หมุนสามร้อยหกสิบองศา ตรงนี้แปลงด้านหลังเป็นน้ำนะคะหลังแปลงเป็นน้ำก็คือคลองพยูนนั่นเองค่ะ นี่เลย จะเป็นแบบนี้ ก็ เนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวยังไงใครสนใจแปลงนี้ก็ติดต่อเรามาได้นะคะหรือมีใครแนะนำก็ยินดีค่ะ แนะนำได้เลยนะคะ แปลงนี้เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีโปรโมชั่นของแปลงนี้โปรโมชั่นของวันแรงงานค่ะโปรโมชั่นพิเศษเลยลดราคาลงไปอีกนะคะเราอยากขายไวๆนะคะ แปลงนี้ นี่ได้แบบนี้ก็ ฝากติดตาม ฝากติดตามหน้าเพจอีกทีนะคะ เดี๋ยวก็จะมีโปรโมชั่นสำหรับแปลงนี้ แล้วก็มีอีกบางแปลงที่เราสามารถจัดโปรโมชั่นในวันแรงงานได้ เราก็จะจัดค่ะ เพื่อให้ทุกคนได้มีที่ดินเป็นของตัวเองนะคะ เราเรายินดีและเราแบบภูมิใจนำเสนอให้ทุกคนมีโฉนดที่ดิน ออมโฉนดที่ดินแทนออมเงินในแบงค์ค่ะ เพื่อ จะได้มีกำไรที่มากกว่าเนาะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามาชมค่ะ ไว้ฝากติดตามเพจด้วยนะคะ เราจะ แบบนี้ละค่ะ เราแปลงไหนที่เราขาย เราก็จะพาไปชมแบบนี้ หรือแปลงไหนที่เราเป็นคนทำเองทำเองหมายความว่าปกติแล้วอะ ตัวเรนูเองจะทำ ซื้อแปลงใหญ่มาแบ่งเป็นแปลงย่อยขาย แล้วก็ หรือไม่ก็ซื้อแปลงที่ดินมามาพัฒนา แล้วก็ขายต่ออย่างเงี้ยค่ะ เหมือน flipping ที่ดินไม่ใช่ flipping บ้านนะเนาะเป็น flip ที่ดินแทน เพราะว่า ยังจะมีที่ดินบางแปลงที่เจ้าของเขาแบบ อาจจะเหลือแบบมีเยอะแล้ว แปลงนี้ไม่ค่อยได้ดูแล แปลงนี้รกรกร้างมานานอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะไปซื้อมาแล้วก็เอามาถมดินมาปรับแต่งให้สวยงาม แล้วก็ขายต่อประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือสิ่งหลักที่เราทำเพราะอย่างที่เราขายอยู่ก็จะมีอย่าง แปลงที่ โรงเรียนสองภาษาอันนั้นก็ทำเองเหมือนกันค่ะ เนื้อที่รวมเดิมประมาณหกไร่ เราเอามาแบ่งเป็นแปลงย่อยได้ประมาณแปดแปลงเนาะแล้วก็ แบ่งโฉนดทำถนน ทำน้ำทำไฟเข้าไปในแปลงเข้าไปในโครงการค่ะ แล้วก็ขายนั่นแหละค่ะ ตอนนี้ก็ใครอยากได้ที่ดินสร้างบ้านประมาณสองร้อยกว่าตารางวา ตรงนั้นก็ก็สวยเหมือนกันนะคะ ที่หลังโรงเรียนสองภาษาเนาะ แล้วก็แปลงนี้ที่ทำอีกก็ขนาด เดิมก็คือสองไร่สองงานกับสามสิบเก้าตารางวา แล้วเราก็มาแบ่งแบ่งให้เป็นเจ็ดร้อยสามสิบเก้าเนื่องจากว่า มันจะได้รูปแปลงที่ พอเหมาะอะค่ะ เพราะแปลงเดิมมันเป็นแนวโค้ง เราก็เลยมาแบ่งเป็นสองแปลงนะคะ แล้วก็ขายแปลงนี้ อีกแปลงหนึ่งอะทางเข้ามันจะเล็ก เราก็เลยยังยังไม่ได้ขายแต่เราถมให้แล้วเรียบร้อยนะคะ และอีกแปลงหนึ่งนะคะ ที่เรากำลังจะทำที่มีโพสต์ไปแล้วหลายรอบอะค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ไปถมก็คือที่ติดสุขุมวิท อันนั้นอยู่ที่เนื้อที่ หนึ่งไร่กับเจ็ดสิบตารางวาค่ะ ติดถนนติดถนนสุขุมวิทเลยอยู่ก่อนจะถึงสี่แยกเนินกระปลอกนะคะ แปลงนั้นเราก็ เราจะถมให้ ถมให้เท่าระดับถนนเลยค่ะ แปลงนั้นแต่ว่ายังไม่ได้ถมพอดีก็เลยยังไม่ได้พาไปชมที่ดินจริง เพราะว่าเรายัง อ่าเราต้องสอบเขตก่อนนะคะ เพื่อให้มั่นใจเนาะก็เลยก็เลยแต่ว่าโพสต์ไปแล้วโพสต์โปรโมทขายไปแล้วค่ะ ใครสนใจแปลงนั้นก็ได้เลยค่ะ แปลงนั้นก็สิบสามล้านนะคะ ติดถนนเลยสามารถทำประโยชน์ได้หลายๆด้านทำค้าขายหรือปล่อยเช่าก็ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ เนี่ยแหละค่ะแล้วอีกแปลงนึงก็คือตรงนี้นะคะ ก็คนไหนที่มีวัตถุประสงค์ในการเลือกที่ดินไปทำหลายๆอย่าง ถ้าเกิดยังหาที่ดินไม่ได้เนี่ยก็สามารถติดต่อเรามาได้นะคะเผื่อเรามีนำเสนอ หรือถ้าเราไม่มีจริงๆเราก็จะได้ถามเพื่อนๆที่เป็น เครือข่ายนายหน้าด้วยกันหรือเป็นเจ้าของที่ดินหลายๆที่ที่เรารู้จักอะค่ะเราก็จะได้มานำเสนอให้เผื่อเป็นทางเลือกนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะที่เข้ามาชมกันนะคะ ไว้ วันถัดๆไปก็จะพาไปดูที่ดินแปลงอื่นหรือเรามีสาระเกี่ยวกับเรื่องที่ดินอย่างอย่างอื่นก็จะมาเล่าสู่กันฟังอีกทีนึงนะคะหรือใครมีข้อสงสัยตรงไหนอยากจะรู้ข้อมูลหรืออยากจะหาข้อมูลแจ้งเรามาได้ก็นะแจ้งเรามาที่เพจเลยก็ได้นะคะเดี๋ยวเราจะช่วยหาข้อมูลให้ได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ